สวัสดีครับผม วันนี้พาพี่น้องมาชมการตัดข้าวนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับผม พอดีไม่มีคนถ่ายทำให้ ตอนนี้ตัดไปแล้วหนึ่งรอบครับ ประมาณสองไร่ เนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับ ไม่ใช่ว่าตัดแล้วสองไร่ เนื้อที่ประมาณสองไร่ ตัดไปแล้วหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็มาพักเหนื่อยนะครับ นี่คือข้าว ที่ทำการตัดวันนี้นะครับ ก็สวยงามทีเดียว แต่ก็มีหญ้าอยู่เยอะเหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็โทรหาเพื่อนๆให้มาตัดช่วยนะครับ คนที่อยากได้ข้าวไปให้วัวให้ควายนะครับ ตอนนี้ก็โทรมาแล้ว ไม่รู้จะมาตอนไหนครับ ตอนนี้ก็ตัดรอไปก่อน เดี๋ยวถ้า ตัดเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นการพักผ่อน พักเหนื่อย เดี๋ยวก็ ตัดเสร็จก็จะมา รีวิวอีกครั้งหนึ่งครับ ผม